บัดนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบเอ็ด ข้าพเจ้านายวิมลศักดิ์ กาสินพิลาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่บูชาทั้งหลายขอจิตธรรมเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทสวดที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปณินิพุตโตคุเนหิธารมาโนทานิปารมีหิจทิสติจาวะชีวังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังสนังคโตปุเชมิรัตนตยังธัมมังจรามิโสถินาบทสวดที่สามบทสวด บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลตุอัตถคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมกทังสักเคกายเมจลุเกคิริสิขารตเตจันตาลิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตลุวานาคเหเนเคหามัทุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลัทธารวิสเมยขคันทปนาคาอุทันตาสันติเกยังมุนิ วรวัจนังสทาโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมภทันตา บทสวดที่สี่บทสวดบุพภาคะนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาติเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโชติเมโหตุสัพพทานาติเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโชติเมโหตุสัพพทานาติเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโชติเมโหตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ดบทสวดติรัตนปานามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูสสีรจิตังธัมมังนะเมรัตนภูสวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูสสุริตสุสีละทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังตรัตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยัญยุตตคุณโยขวสัพปวัฏทังอสุมิอยัมหิปิตเทวยถาติทันเทเอกังวินาตทิตเลสมสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนตปตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอธิทุกขสัตถังวิญญูหิปันทิจชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจักขันตุปรัปพนียังเกสันจิสุทุ ทุวิทิตังคุณกาจยายะ อาเมหิเยวิชนตายะสุวิธิตัมปิสัพพสตังมนสิสุทธปสาททานังบุญญัตถิกานามัสมุทธมปุณทภูมังทุกขาปมุตจนะมุขสารนังคตนังปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยังนิพพานสัจฉิกิริยายุป ยุปนิสยถังสัมมากิเลสมาลโสธานิสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสนนังคมนียเมวะตัสมาหิตังติ รัตนังสรนังคตัมหะรัตตินหิวังคณเนสุสุนมัสสมานาปูเชมจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาลกิริยาสทารตาจะบุญเยนะทัตถสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาสุวัตถุโหตุโยเจทธรรมวินัยยัมหิปมาณภูตัวโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสสะปนิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโล บทสวดที่แปดบทนมการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะมาลาปะกัปโทสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมรสสะปสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสานทันจะวินายกันจะตันเตชะยะ อันเตชะสาเตชะยะสิทธิหนตุสัมพันตรายาเจมินาเสเมนตุธัมเม ธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมะคังวิญาณิโกธรรมทรสัสสาจลายสาธาลีสาตาวโหสันติกโลสุกิน โนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตทาหังตันเต ชะสาเตชยสิทธิหนตุสัมพันตรายาจมินาเสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกุสโลกัสสปปาปุสปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโยจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีรชิตทิงตันเจชะสาเตชยสิทธิหนตุสัมพันตรายาจมินาเสเมนตุบทสวดที่เก้าบทสวดนมการอัตถกคาถา อัฏฐกอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธิศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายรัตสะรัตนัตยสัสสาธุกังนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตุตยสัพปินะโมกรัปปะ ภาเวนะวิกัจฉันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัมปทานะโมกาลัสสะเตเชนะวิทันหิโหมิเตชวา บทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปสังโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตตาโคจตุนังสุทาวสากายิกานังเทวนังเอตทะโหสิ อายังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเทนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะรันติ ทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตังโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจามยานุนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาปัสสยมติ อัฏฐโคตาเทวตาเสยถาปินามะปะละวาปุรุโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสมินเชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอัตตลหิตาภะคะวะโตปุระโตปตุระหังสุอัฏฐโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวเสตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิอปาราชิตสังคันติอัตโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตะภิกขโวสมถหังสุจิตังอัตโนอุชุมอุชุกรรมกังสุสารทีวาเนตานิคะอินทิยานิละขันติปันติตาติอัสโคปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาสังอภาสิเจตวา หีรังเขตบาปริคังอินทหีรังมุหจามะมะเชเตจรันตสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทาสุทันตาสุสุนาคติอัตโค อปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเอเกจิพุทธังสนังคัตเสนะเตภมิสันติอปยคุมิงหายามนุสังเคหังเควกายังปริปุเรสันติติอัตโคภะคะวาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตังทัสมยาภิกขุสังคัญจาเอปิเตภิกขเวอเหสุอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปรมหิวะเทวตาสันนิปติตาเอเหสุเสยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปรมหิวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกัมมานะสิกโรธาภาสิสมิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวะเอตทะโวจะ สิโลกามนุกาสามิยตะภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังหิตตาสมาหิตาปุถุสิหวาสันลีนาโลมะ หังสาพิสัมพุโนโอทาตมังสาสุธาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวามเนกบิรัตเวตตัวมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายะอภินันตาเจวิชนาภิกขุ เตจะอัตตปะมะกรุสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุลุหยานังอมนุสานัทัสนังอปเกสกัตมัทถุงสหสังอสตตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทถุงอปเกนันตมัทถุงทิสาสภาพุทธาอาหุงตัญจสัพพังอภิญญายาวาวะแขนะจกุมาตตัวมัตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชนาภิกขโวเยวหังเกตยิสมิกลิหิอนุภวสุสัตตสหสาวายคาคุมาลากบ กปิลาอวัตวัฏวาอิติมันโตชิติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติวานังสัสหาสาเหมวัตตายะขานานาตังวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติวานังสาตาคีลาติสัสหาสายะขานานาตังวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติวานังอิเจเตสุระสัสหาสายะขานานาตังวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติวานัง เพจามิตาปัญจสตายกานานาตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทานามะอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกวิปูรสานิเวสนังปิญโยนังสัตตสหัสสังยคานาปุยุรปาสติกุมปิโรราชาคหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจัทิสังราชาทัตตระโทปัสสาสติกันทัพพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสหพระหาวอินทนามหาปลาอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทานามะอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจัทิสังราชาวิรุโหจปัสสาสติกุมกันทนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสหพระหาวอินทนามหามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทานามะอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจัทิสังราชาวิรุโภ ปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสหพระหาวอินทนามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทานามะอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตรันจัทิสังราชาคุเวโรจปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสหพระหาวอินทนามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทานามะอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมัติสังทัตตระโททักขิเนนะวิรูหกัวปัจฉิเมนะวิ ปัจฉิเมเนนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสากันทันรัมมานาอัทสูงมเนกปิรัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอันภูวัญจานิกาสทามายากุเกนตุวิกน วิเกนตุวิภูจวิโตสหะจันท โนกามาเสโทจากกินุมันทุนิมันทุจัปนโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนาโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโคเตวะติมพิรุสุริยะชาชาเอเตจันเยจะราชโนคันธภาสหาราชุพิโมทานามะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรังอัตคูนภาษานาคาเวสราสหตชกากัมพารสละตลาอาคูปายาสหายติพิยมุนาทัตตาราชาจะอาคูยาส นาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปะคะสมิติงวรังเยนาคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปขีวิสุทธจักขัวเวหายสาเตวนาชปตาอิตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนโตเขมมกสีพุทโธสนาหิวจหิอุปยันตานาคาสุปนาสารมกังสุพุทธังชิตาวชิหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโลวัสวัสเสเตอิติมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปจิตติสุจิติจะมหาโทนมุจิสหสารันตปริปุตนังสัพเพเวโรจนามกาสนาหิตวิหิตวาปริงเสนังระหุปธรรมุปาคมุงสมโยธานิพันธันเตภิกุนังเสมติงวะนาง อาโปจะเทวาปฏิเวจะเตโชวโยจะทะขมุงวรุณามัตุนาเทวาสุเมจยสหสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนพระเสเตทัสหากายา สัพเพรานัตตวันเนนุอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสเมติงวะนังเป็นทุจะเทวาสหริจะอัสมาจุทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุลกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุลกิตา นักขัตนิปุรกิตวาอาคุมละวะ มันทวาราหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทัตทัวทัสเสเตทัสสาทากายาสพเพนารัตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกุนังเสมจิงวานังอัตคูสหภูเทวะสลมะคีสีเลหาริวะอริจกาจโรชาจะอุมาภูพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนสกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสา ทัสสาทากายาสพเพนานัตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโน โมทนามะอภิกมงภิกุนังสมิติงวานัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคีทาปทุสิกาอาคูอภมนุปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวายโยเจโลหิสวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสา ทากายาสพเพนะนัตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโน โมทนามะอภิกมงภิกุนังสมิติงวานังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวขานาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหรคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุมโยโยทิสาภิวิสติทัสเสเตทัสสาทากายาสพเพนะนัตวานิโน อิติมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกุนังสมิติงวานังเขมยาดุสิตาดุสิตายามากัสกาจยสัสสิโนปปิตการามาเสธาจุตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอา อาคูอาถาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสาทากายาสพเพนะนัตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกุนังสมิติงมานัง สัทเทเตเทวานิกายาสพเพนะนัตวานิโนนามันวายนะอาคันชุงเยเจนเยโยชิสาสหะปาวุฒชาติมะขีรังโอคตินามานาสวังพระเขโมคะ ตลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภามาปรมโตจาภูตาอิทิมโตสหะสนัง กุมารโลติโสจาสุปะคะสมิติงวานังสหสภามโลกานังมหาปามาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตตุมากายโยยสสิโสพระเสฏฐาอิสระอาคูมันเจกะวะวะ มันเจกะวะสาวัติโนเตสัน จะมัชโต อากาหริตัวปริบริตัวเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวะสภามะเกวรเสนาอภิกามิปัสสะกันหสามัคคิยังเอถาคันหถาพันธถาราเชนะพันธวัตถุวาสมันตาปริวาเลถะมาโรบุญจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอภิเสยิปณินาสลมหัจจารังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตชีวิชุโกตถาสุปจุทาวติสังกุโทสยังวเสตัจจสะพังอภิญญายาววัตินะจกุมาตตัวมตยิสถาสวเกสัสเนระเตมรเสนาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกโวเตจะตปะมะคุลุงสุตวาพุทธศาสนามมิตาละหิปะกมุงเนสันโลมปิอินสยมสเปวิชกะสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมนันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาเต บทสวดที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังอเสวนาจะพานานังบันทิตานังจะเสวนาปูชา จะภูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวโสจะปุเพจกตัญญุตาตถาสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมัง พาหุสัจ จะสัมปิสัมปัญจะวินโยจะสุขิตัวสุภาษิตาจะยาวาตาเอ เอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสะสังฆหัวอนาคุลาจากามันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยันจะยาตา ยตะกานันจะสังหโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปาปัจจมนาจะสัญญมัวอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวโตจะอตันตุทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสกัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพัมมะจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตังยัสสนะกัปปติอโศกังวิริชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธะ สัมพัทธมะปรชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเทสังมังคลมุตตมันติ บทสวดที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทะวาหุลังวาสักกิสุวายังรัตนังปณิตังอโนสมังอัฏฐตถาคเตนะอิรัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุขยังวิรชังอมตังปณิตังยัตถชคาสักกมุนีสมังหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิรัมปีธัมเมนะตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธินัน มานันตะกริยัญยมาหุสมาธินาเตนะสัมโมนะมิชติอิรัมปีธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุเยบุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตลิเอตานิยุคานิหุนติเตทักขิเนยาสคตสะสาวกะ เอเตสุธันนานิมหาปรานิอิทัมปีสังเคระจังปณิจังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุเยสุปยุตตามานัสสะธัมเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะทัฏฐาโมทานิพุติงพุทธมนาอิทัมปีสังเคระนังปณิจังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุขีนังปุรานังนวังหัตถิสัมภวังวิรัตตยะวิรัตตจิตตายะติเกภวิสมิงเตขีนายพิจาอวินุหิชันทานิพันติทีลายถาชัน ยัมปทีโปอิทัมปีสังเครัตนังปณิจังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุ บทสวดที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเชโยยะจะยัง อิตราปชาอัตตทันตัสสะโพสัสสะนิจังสัญญตะจริโนเนวะเทโวนะคันทโปนะมโรสหภามุนาทิตังอปสิตังกยิราตถารุปัสสะขันตุโนบทสวดที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรปฏิ แต่มีทางเทนะภควาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะตถาทุเมเห อนุสเวนะมามารัมมะปรยามาอิติกรยามาปฏิกสัมปทาเนนะมาตะเกเหตุมานยะคะเหนะมาอาการปริวตะเกนะมาทิฏฐาทิฏฐินิชานะคันติยามาทัพพรูป ตายะมาสมโนโนคลุยะถาตุเมเหอัตนาวะจเนยถาอิเมธรรมะอกุศลาอิเมธรรมาสวัจจาอิเมธรรมาวิญญูคลหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐาตุเมเหปชะเหยถายะถาตุมเหอัตนาวะชาเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัจจาอิเมธรรมะวิญญูปัสสทาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะมิเหรยถาติ บทสวดที่สิบห้าบทสวด อุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตมะปะมะยุงชลูปนิจสานสันติตานาเอตังพยังมเนเปกมโนมุญญานิกยีรถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมะมายุง มายังชลูปนิจสานสันติตานาเอตังพยังเป มเนเปกมโนโลกามิสังปัชชะเหเสนติปิโขยุทธกยนะสัญญโมวาจายะอุทกิตสายันตสะเปตสะสุขายะโหนติยังชีวิมโนปะกโรติมุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนอทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอระทิมิน นิมพินทุ นิมพินพติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราสุขติยถาปัญญาปัสสติอระทิมินทุเข นิมพินพติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตายถาปัญญาปัสสติอัฏฐิปินทุ นิพพินพติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา บทสวดอปนกชาดกอปนกัฏฐานเมเกทุติยัง อโหตคิกาเอตทัญญายะเมทวีตังคันเหยะอปนกังพาหุงเวสนานังยันติปภตานิวนานิจะอารามุลุขติจิตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโคสนานังเขมังเนตังสนุตมังเนตังสนมาคัมมัทพัทุขาปมุจติโยจัพุนทันจะธัมมันจะสังฆันจะสนานังคตัวจตลิอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอทังคีกังทุกูปัสสมะคามินังเนตังโคสนานังเขมังเอตังสนุตมังเอตังสนมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจติ บทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนาวะคเมยะนปฏิกังเทอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตามไปหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังขุปังตังวิธามะโยหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงันไม่ขอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญ พึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกปวงเถิดอเชวกิจจมาตัมปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเป็นเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาติปิง อโหรตะมาตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโยติสันโตอสิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดที่สิบแปดบทสวดพิณหะปัจเจเวคณปาฐะชราธโมหิชรังอนัตติตัวเรามีความแก่ เป็นธรรมดาจะล่วงจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธรรมหิพยาธิงอนัตติตัวเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ ไปไม่ได้มนะมนะธัมโมหิมรณังอนัตติตัวเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วง ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิ เมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสกุมหิกัมมทายทุกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณวเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสมิกัญญาณังวาปะกังวาสัทธทายาทุภวิสมิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นสืบไปเอวังอมิหิอภินหังปัจจตเวทิตามพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทสวดที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุขาปยปตาจนิพยาโส โสกัปปตาจนิโสกาโหตุสัมเพปิปานิโนเอตาวตาจอามเหสัมปตังบุญญาสัพพทามสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสังกัปปสิริยาทานังทาทันตุสัทธยาสีรังรักขันตุสัพพทาปรณาภิรตาโหตุข้าชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลังอรันตานันตเทชนะรักขังพนิมิสัพพโส บทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาอันธมยังปฏิทานาคาถาโยปนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีรูเปคะเลปุถิคะเลเตหิงเตหิงตาธรรมะทาเนนะภวันตุปุชิตาโสสิง โสสิงกะเลนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจพิขวสรามิกาทานปิติอุปสกาคามาจเทสานิคามาจอิสราสัมปนภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภูตาเยเปติอันทสัมภวาสังเสสชาตาอัทโวปปติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัมเพปิทุกขสะกะเลนตุสังขยังทาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมตราจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะตถยะตหิตยะจะอัมเหรคตุสัทธัมโม สัมเพปิธรรมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยมะธัมเม อริยปเปเวทิเต บทสวดที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถา อันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภานามเสบุญญสิทธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเยสัญจภิกิโน โหนตุสัตตานันตปมาณากาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่พระเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณาวันตาจาไมหังปตตปิตขยัวพิธาเมจายะทัติถาวาคือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางอันเยมัจจตเวลินัวสัตตาติทันติโลกัสมิงเอภุมาจตุโยนิกาปัญเจกตุโวการาสังสารันตาภวาภเวและมีเวียนตันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิฐานเกิดในกำเนิดสีมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาจังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวา เตสังนิเวทยุงสัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานเองเถิดเพราะสัตว์เราได้ย่อมให้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะบุญญานัง อนุโมทาน ธนะเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะมุนตุ เยสสาสิเชตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลาย ที่พระเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจึงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพทั้งเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ รูปนิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและจะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้ศรัทธาผู้สวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาฌาน และเจริญด้วยจตุบริพิตรพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน